สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กาย รัชชานนท์ห่วงน้องติดโควิดที่ออสเตรเลียได้เงินเยียวยาราว สามหมื่น ต่ออาทิตย์ เป็นพี่ชายน้องสาวที่อยู่ห่างไกลกันคนละทวีปสำหรับนักแสดงหนุ่มกาย รัชชานนท์สุประกอบและเกรทริยาสุประกอบน้องสาวแท้ๆที่อาศัยและทำงานอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากพี่ชายหนุ่มกายจึงได้วิดีโอคอลถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของน้องสาวอยู่เสมอในช่วงที่มีการแพร่ระบาดเชื้อซึ่งได้เล่าชีวิตความเป็นอยู่ในหลายปีที่ผ่านมาและรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า จนกระทั่งปัจจุบันได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าต้องพักงานกระทันหันเพื่อรักษาตัวโดยกายได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นเล่าว่าผ่านมาตั้งหลายซีซั่นสุดท้ายก็ไม่รอดติดโควิดจนได้น้องสาวบอกว่าที่ออสเตรเลียให้พักอยู่บ้านจนกว่าจะหายแถมได้เงินตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญต่ออาทิตย์เพราะไม่สามารถไปทำงานได้นี่ยังไม่รวมที่ได้เพิ่มอีกสี่ร้อยห้าสิบเหรียญเพราะในวันที่ไปตรวจโควิดนั้นก็ไม่ได้ไปทำงานเหมือนกันรวมแล้วนางได้เกือบ สามหมื่น บาทต่ออาทิตย์จากการติดโควิดฮ่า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 ในขณะเดียวกันก็มีชาวโซเชียลมากมายเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่ได้นะคะเฉพาะคนที่ทำงานและมีหลักฐานว่าทำงานจริงๆและต้องเป็นคนที่ ดี เอช เอส ให้ไปตรวจถึงจะเคลมเงินได้ค่ะเราอยู่เมลเบิร์นเคสเพิ่มเยอะมากตอนนี้รัฐไม่สามารถจ่ายให้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเงินคงคลังจะหมดแล้วเพราะออสเตรเลียล็อกดาวน์นานมากบางก็บอกว่าออสเตรเลียดูแลดีมากๆมีทั้งเงินให้กับคนทำงานช่วงโควิด Job Keeper และคนหางาน Job Seeker ด้วยค่ะอีกท่านบอกว่าที่ออสดูแลประชาชนดีจริงค่ะหนูก็อยู่ที่นี่และก็ได้เงินดูแลจริงค่ะอีกท่านบอกว่า get well soon อีกท่านบอกว่าหันกลับมาประเทศเราอีกท่านบอกว่าตัดมาที่ไทยแลนด์เป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ